โตแล้ว
โอ้โห ยังเลยครับ
พี่วินได้ไหมนะคะ
ครับ
อยากให้พูดถึงการดูแลตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับโดยส่วนตัวเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากๆครับแล้วก็ดูแลผิวพรรณของตัวเองใส่ใจเรื่องผิวพรรณของตัวเองมากๆครับแล้วก็พอรู้ว่าทาง Juvelook เนี่ยสนใจทางเราเนี่ยนะครับจะให้เป็น Brand Ambassador ก็โหดีใจมากๆรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ที่จะเสริมสร้างความสวยหล่อแบบเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีโอกาสได้บอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับทุกคนครับ
จริงๆเราให้ความสำคัญส่วนไหนเป็นพิเศษสำหรับเราใน วัยเนี้ย
ในวัยนี้เหรอครับผมว่าเป็นส่วนของผิวพรรณแหละครับผมว่าเวลาเราต้องแต่งหน้าบ่อยเราต้องรู้สึกว่าลงผิวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ายิ่งผิวหน้าเราดีมันยิ่งทำให้เราแบบแต่งแล้วแบบติดง่ายขึ้นแล้วก็แต่งออกมาแล้วมันผิวมันดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในวันหนึ่งเราต้องดูแลหน้าเราอย่างไรบ้าง
กี่ step
เออกี่ step ถ้าเป็นวินเนี่ย
กี่ step อะครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ <laughs> หมายถึงว่าผมอาจจะเป็นคนที่ เน้นนอนนอนเยอะกินน้ำเยอะก่อนอันดับแรกเลย
เออ
นะครับแล้วก็มีการดูแลแบบพวกครีมบำรุงเซรั่มบำรุงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าคลินิกเป็นประจำนะครับ
จริงๆด้วยพื้นฐานเราดีอยู่แล้วอะ เราเคยเป็นสิวไหม
เป็นแต่ว่าน้อยคือผมอะโชคดีที่ผมไม่ค่อยเป็นสิวที่หน้าปกติแบบมันจะเป็นที่หลังอะไรอย่างเงี้ยเยอะกว่าอะไรเงี้ย ก็พยายามดูแลแต่ละส่วน
อืมเพราะอย่างไรคนก็อิจฉาในความเป๊ะของเรา
เบ้าหน้าของเรา
โอ้เหรอครับ <laughs> ก็มี Juvelook ช่วยเนี่ยครับผมก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนครับ
อย่างนี้พอไปจะต้องไปเติมตรงไหนมาเวลาไปแล้วอยากให้เขาตรงไหนไปถึงเก็บตรงไหน
เออ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นใต้ตาผมว่าพอแบบเริ่มอายุเยอะแล้วมันเริ่มแบบมีร่องใต้ตา
อืม
นิดนึงฮะ
เยอะเหรอ โอ้อายุเยอะเลยเหรอ
พอเป็นพี่ วินแล้วมันก็แบบเริ่มมีร่องใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเก็บ
อ่ะงั้นเรากลับมาเป็นน้องวินสิเออกลับมาเป็นน้องวินไหม
เออเพราะหลายคนอยากให้เป็นน้องวินอยู่
เออก็ลองเป็นน้องวินดู
<laughs> ง่ายผมอยากโตครับ
ทำไมถ้าเวลาคนเรียกน้องวินเรารู้สึกยังไงเพราะรู้สึกว่าเขาเอ็นดู
<laughs> ผมรู้สึกว่าผมมาอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยความเก่งกล้าในวงการนะครับผมว่าผมเหมาะสมแล้วที่จะเป็นพี่วินนะครับไงก็ฝากพิจารณาด้วยครับ
อืม อืมแต่อย่างไรคนบอกว่าถ้าเหมาะกับน้องก็เพราะว่าหน้าเรายังแบบว่ายังได้อยู่หน้าอ่อนหน้าอ่อน
ครับหน้าอ่อนก็เป็นพี่วินได้
เอ
เป็นพี่ได้เหมือนกัน
อ อืมนอกจากจะเป็นน้องวินแล้วหลายคนก็อยากจะเป็นมัมหมี่เหมือนเดิมด้วย
ครับก็เล่นหุ่นมาค่อนข้างหนักเหมือนกันก็พยายามฟิตร่างกายตัวเองให้ดูเป็นพี่
เออ
ทำทุกวิถีทางแล้วจนคิดไม่ออกแล้วจะทำอะไรครับก็ให้ผมเป็นพี่เถอะนะครับ
เออ
เอาแต่เขาก็ยังมีมัมหมี่น้องวินอยู่นะคะ
เขาเป็นแม่ปลอม
นะปลอมด้วย
มามีป้อมมามีป้อมคือ
เรา มีวิธีการ
เขาเขินแหละที่จะแบบเรียกผมว่าพี่หรือว่าอยากเป็นแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดแบบนั้นตรงๆเดี๋ยวดูไม่ดีเขาเลยบอกว่าฉันเป็นมัมมี่
เออแต่อย่างมัมหมี่บางคนยังใส่คอซองอยู่เลยนะ
ใส่อะไรนะ
คอซอง
คอซอง
พี่วินตกใจไหมว่ามันมีมากแต่ว่าคอซองมาเลยมสองอย่างเงี้ย
ก็เป็นพี่นะครับเป็นพี่แหละ
เรามีวิธีการแยกไหมคนไหนโปรแฟนคนไหนโปรมามีเรามีวิธีการไหม
ผมว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ ครับ
คือยังไงคือยังไงโอ้แม่เขาจะมีปฏิกิริยายังไง
ครับ ไม่มีโพแม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วคือไม่มีโพแม่เลยคือสายตาทุกคนเดินมาเนี่ยผมรู้เลยแน่ โพแฟนอะไร
คือพี่วินไม่รับละโทรแม่เนี่ย
ไม่รับไม่รับครับ
เราดูแลไงแฟนเราเยอะขนาดนี้
ครับ
โปรแฟนเราเยอะเราดูแลยังไงแฟนเราเยอะขนาดนี้นะ
<laughs> แต่เราเยอะเราก็เป็นคนจิตใจกว้างดูแลทุกคนเท่ากันเท่าเทียมกันเสมอภาคครับ
เจ้าชู้เลยนะเรา
ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้ครับผม
อ่ะอย่างปี2026นี้อะไรที่ได้ไปต่อสำหรับวิน
สำหรับปีนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าการขับเครื่องบินเนี่ยเป็นหนึ่งในภารกิจที่ผมจะทำให้ได้นะครับผมกำลังเรียกว่าสรรหาสถานที่ศึกษาในการขับเครื่องบิน
ทำเครื่องบิน
เอาจริงเหรอ
เรียนขับเครื่องบินไง
นี่ไงหลุยเขาเรียนจบแล้วไง
ใครเรียนจบแล้ว
น้องหลุยเขาเรียนจบแล้วไง
ใช่เนี่ยผมกำลังแบบ research หาอยู่ว่าสถานที่ไหนเนี่ยควรจะเรียนและเรียนจบเร็วที่สุด
นี่ก็คือทุกคนตอนแรกอะคิดว่า
เล่นๆตอนนี้คือเรื่องจริงแล้วเหรอ
เราพูดเล่นนะ
พูดเรื่องจริงเพราะว่าผมมีหลายสาขาตอนนี้มันครบทั่วประเทศแล้วไงครับสุรีครับผมก็เลยแบบเฮ้ยส่งเริ่มไม่ทันละ
อืม
ทีนี้เราทำยังไงดีให้ส่งได้เร็วใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบขับเครื่องบินไปส่งเอง
อืม อ่า
ใช่
แต่บางอันมันก็จะมีในสาขาที่มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
เออ
อะไรนะ
เออมันเล็กลงไงเออซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆมันก็มีขายแล้ว
ใช่ครับใช่คือมันมีหลายภาคส่วนก็เราซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีหลายสาขาด้วยนะต่างจังหวัดอีกใช่บางที่มีต่างประเทศผมว่าไม่รู้จะทำไงก็เลยอ๋อทางนี้แหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
แต่ว่าจริงจังในการเรียนเครื่องบินแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
แล้วคุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียน
ครับ
คุณเอาเวลาที่ไหนไปเรียน
นั่นน่ะสิเวลาไหนอะ
เวลาไม่สำคัญ
<laughs> ก็คงเป็นเวลาที่เราถ่ายซีรีส์เสร็จผมว่าผมกำลัง plan ๆอยู่ว่าจะเอาเวลาช่วงไหนดีแต่ว่าก็พยายามหาแบบวันว่างอะไรเงี้ยครับ
วินรู้สึกไงบ้างว่าสาขาไปเกิดที่ไหนมันก็แตกอย่างบรรทัดทองอย่างเงี้ยคนก็ต่อแถวเรารู้สึกยังไงบ้างกับประธานวินเรามองตรงนี้ไง
โห เออสำหรับผมแล้วนะครับผมก็มองว่า
เปลี่ยนหมดเลยเหรอ
<laughs> คือจริงๆบรรทัดทองนี่เป็นอะไรที่เกินคาดหมายมากๆครับจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มทำมาเกือบปีเลยครับว่าจะทำยังไงดีให้สาขาเนี้ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความ ตอบโจทย์ตรงโซนบรรทัดทองมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบนั่งคิดนั่ง develop ตัวรสชาติว่าทำยังไงดีนะที่มันจะดูใหม่แล้วจะเป็นที่น่าสนใจอะไรเงี้ยครับก็โหได้ผลการตอบรับที่ดีมากก็ดีใจมากๆทุกคนในทีมก็ happy ครับ
เราตกใจไหมกับการแถวที่ต่อวนไปวนมาอยู่ตรงฟุตบาท
ตกใจมากครับก็เป็นห่วงความปลอดภัยด้วยเพราะว่าจริงๆคือมันล้นออกมาฟุตบาทจนมันเป็นถนนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงทุกคนครับก็เลยพยายามจะบอกทีมงานว่าให้ทุกคนอยู่ในฟุตบาทเอาไว้นะอย่าลงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของทุกคนครับ
อืม เขาหลายคนบอกว่าดาราก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหมือนกันก็ต้องไปต่อแถวซื้อเหมือนกัน
ต่อแถว
อย่างสิงโต
<laughs>
สิงโตบอกว่าทำไมถึงไม่ส่งมาให้ชิมบ้างรถที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
เออ ก็พยายามอะพยายามคืออย่างแบบ เรามีอีเวนต์ด้วยกันหรือว่างานแบบ Starlympic อะไรเงี้ยผมก็พยายามจะแบบเอาไปหลังเวทีหลังงานอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้ชิมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่สิงโตก็แบบพยายาม
อ่า
DM มาอยู่ตลอดว่าพี่อยากกินรสนี้นะพี่อยากกินรสนี้นะอยากกินรสไก่ทอดนะ
เออ เออ เออเออ
ผมก็เลยบอกว่าเออพี่ไปหาดใหญ่เลยมีขายที่นั่น
แสดงว่าถ้าอยู่เชียงใหม่ไม่สามารถกินไก่ทอดหาดใหญ่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยครับแม้กระทั่งพนักงานในออฟฟิศผมก็ไม่ให้ใครสั่งไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ชิมนะครับต้องไปกินที่สาขานั้นเท่านั้น
มันจะมีสักวันไหมวินที่มันแบบทุกอย่างมารวมกันที่เดียว
อืม รวมอ่ะเหมือนแฟร์อ่ะซูริแฟร์
เออไหมเคยคิดไหม
ต้องรอติดตามครับต้องรอติดตามถ้าลองดูคือจริงๆเราอยากทำให้มัน Exclusive จริงๆสำหรับแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันพิเศษมากๆสำหรับเชียงใหม่หาดใหญ่ทุกจังหวัดเลยที่เราไปอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
อืม อืมอืมอืม
ยังไม่ได้แบบมีอันนั้นอยู่ใน
อืม
plan เท่าไหร่ว่าจะรวมเซตอะไรเงี้ย
เอออย่างมัน อย่างเรื่องห้องน้ำที่กลับมาเรื่องห้องน้ำหน่อยสรุปเป็นห้องน้ำบ้านเราหรือเป็นห้องน้ำฟิตเนสหรือห้องน้ำยังไง
อ่ะ คือคิดไหมว่าไอ้โพสนั้นโพสเดียวทำไมเป็นแบบขนาดนั้น
เออ
ไม่คิดเลยครับคือเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เรา peak ที่สุดในชีวิตแล้วเราเล่นมาเนี่ยคือครั้งเนี้ยมันแบบโหแบบ perfect มากที่สุดแล้วเราก็เลยแบบขอ snap ไว้ให้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งก็กะแบบโพสต์โพสต์ปกติว่าแบบทำได้แล้วนะแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะไปโฟกัสข้างหลัง
แอร์
หุ่นเล่นมาตั้งนานไม่สนใจเลยสนใจแอร์อยู่ตรงนั้นใช่ครับซึ่งจริงๆก็อยากแถลงการว่าของฟิตเนสครับของฟิตเนส
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นฟิตเนสในบ้านอีกทีนึงนะ
แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอน
<laughs> ฟิตเนสข้างนอกฟิตเนสข้างนอกใช่
เออ
แล้วคนก็บอกว่าดูสมมงคุณวินนะคะห้องน้ำติดแอร์
ไม่ใช่ของผมครับ <laughs> ไม่ใช่ของผม
แต่ว่าของผมมันใหญ่กว่าเนี่ยที่บ้าน
เออยังไง
ไม่ของผมไม่มีแอร์ใช่
แต่ใหญ่กว่านี้
ไม่ไม่ครับไม่
เด็กในหัว
<laughs> ไม่
เออ
ไม่ไม่ไม่
แสดงว่าหลังจากนี้มันจะถ่ายไหมหรือว่าจะเปลี่ยนมุมมั้ยหรือว่ามุมนี้มันดูแบบว่า impact สุด
เดี๋ยวต้องสรรหาห้องน้ำใหม่ก่อนนะครับ
ยังไงคือเราต้องแบบฟิตเนสไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เปลี่ยน feel ครับเปลี่ยน feel จะได้เห็นแบบว่า environment ที่แตกต่าง
อ่าล่าสุดก็คือลงรูปวันเด็ก
อัปเดตจากการเอ็นทราน
ครับ
อ่า มันเท่ขนาดไหนคะ
คือตอนเด็กๆเราภูมิใจนะว่าแบบเอ้ยทรงนี้มันมาทรงนี้มันได้เลยเป็นความทรงจำที่แบบยืนอยู่กับเพื่อนอ่ะเราเด่นสุด
เออ
เพราะแบบด้วยทรงผมอะไรเงี้ย มันโดดเด่นมากแล้วมันเท่มากสมัยก่อนแต่ว่าพอเรากลับมาดูรอบเนี้ยเรารู้สึกว่ากูทำอะไรลงไปวะ
อ่าเพราะมันมีคนสอง gen ที่เข้ามาเมน gen แรกก็จะเป็นโกมิน
ครับ
อีก gen หนึ่งก็จะเป็นแบบเท่ๆเรารู้สึกเราเลือก gen ไหน gen ออฟกันหรือว่า gen
ผมว่าเป็น feel
วินกับคอติส
คอติสเถอะครับคอติส
ตอน
คอติสดีกว่า
ที่เราเห็นรูปเนี้ยณวันนี้นะเราคิดว่าอะไร
ครับ ณวันนี้อะครับ
เออเราคิดว่าเราไปเจนไหน ในหัวอะในหัวคิด ก็ลองเป็นแบบ
ผมว่ามันเบนไปโกมินละตอนเนี้ยผมเริ่มลังเลแล้ว
เออ
<laughs> ครับ
เออ
ก็เป็นอะไร ใหม่
เออ
มันตัดสินใจนานมาเพราะบอกว่าไม่มีใครฆ่าวินเท่ากับวินฆ่าตัวเองได้ กับรูปนั้น
ๆก็ รวบรวมความกล้าอยู่พอสมควรเราเลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะตอนแรกจะลง
อืม
IG เดี๋ยวคนเห็นเยอะไม่เอาดีกว่าวะเอ้ยลงในทวิตดีกว่า
เออ
ปรากฏคนเห็นเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่เผยแพร่ทั่วโลก
เพราะว่ารูปนี้มันพีขนาดว่าพี่ชายเรายังมาเม้นเลยอ่ะ
<laughs> เออใช่น่าจะแบบโดนเส้นเขาน่าจะโดนเส้นเขาเพราะว่าเป็นรูปที่ไม่มีใครเคยเห็นเลย
เออ
อืม
จริง
ทำไมอยู่ๆถึงอยากจะโพสต์รูปนี้อะ
ๆแม่ส่งมาถามแม่ว่ามีรูปวันเด็กอะไรบ้าง แม่ก็ส่งรูปนี้มาแบบมันเตะตาน่าจะแบบ
แม่คัดมาให้แล้ว
ทำมาให้แล้วครับ
เอาพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องธุรกิจเราหลายคนถามว่าทำไมมันยังปีนี้มันได้ไปต่อและได้ไปยาวมันมีจุดขายยังไงสำหรับเราเพราะว่าคนก็วิเคราะห์ว่าทำไมซูริยังอยู่ได้แล้วเปิดรถใหม่ทีไรก็ยัง ขายได้
ผมว่าคือแก่นหลักของความสำคัญของธุรกิจที่ผมทำของสุริยครับก็คือเราใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์มากๆเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพเราใส่ใจในเรื่องของหน้าตาของมันที่มันสามารถตอบสนองในด้านของ photogenic ได้แล้วก็สามารถถ่ายรูปคู่ได้หรือว่า environment ของร้านเราอย่างเงี้ยครับเราก็ทำให้มันดู photogenic แล้วเข้ากับ Gen Z มากๆ Gen ใหม่มากๆครับผมเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
อืม
เราทำของดีจริงๆเราใช้ของดีวัตถุดิบที่ดีครับผมก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าจะเป็น จุดที่มันยั่งยืนได้
อย่างนี้วินสบายใจมาเพราะหลายคนตอนนั้นที่เราเปิดมาเพราะว่าบอกขายได้เพราะเป็นวินแต่จริงแล้วมันตอนนี้มันขายด้วยตัวมันเองแล้ว
ครับ โอ้ยดีใจครับคือจริงๆไอ้ wording เนี้ยมันเป็นเป้าหมายที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ช่วงผมเปิดแบรนด์แรกๆเลยนะครับ
เป็นปมเลยเหรอหมายว่าเป็นแบบจุด
ใช่ๆเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำจุดนี้ให้ได้เราอยากจะทำให้คนซื้อสุรีเพราะรักสุรีไม่ได้ซื้อสุรีเพราะรัก WIN METAA WIN อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกทางแล้วก็สิ่งที่เราตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เป้าหมายในวันนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่รู้สึกภูมิใจมากๆด้วยที่ทำได้ครับ
มันสบายใจไหมแต่สิ่งที่รู้สึกว่าลบคำที่ทุกคนแบบว่าตั้งไว้แต่แรกพอเราเปิดธุรกิจ
สบายใจ สบายใจมากๆครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมใส่ใจในด้านของผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเราก็ทำของดีจริงๆครับก็รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้มัน sustain ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือวินเลือกที่จะ collab กับหลาย ๆ อย่างที่เออ
อย่างแบรนด์ที่มันแบบ
ก็หลายคนบอกว่าท้าทายเหมือนกันนะ
หรือตาเด็กสมบูรณ์นะ
จริงๆผมว่าอย่างแบรนด์ล่าสุดก็เป็นแบรนด์ซีอิ๊ว
เป็น ตาเด็กสมบูรณ์หรือเป็นเอแคร์ เพราะว่าภาพที่คนตีความวินแถลงให้พี่ฟังหน่อย
<laughs> อันนั้นโดนใจมากพอผมนั่งอ่าน
ใช่ไงเป็นเอแคร์หรือว่าเป็น
<laughs> นั่ง
สมบูรณ์
อ่านคอมเมนต์ปุ๊บก็แบบโอ๊ย <laughs> เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็ทำ collab กับแบรนด์ซีอิ๊วครับก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่เราคิดคอนเซปต์เราก็คิดว่าเอ้ยถ้ามันอยู่กับซีอิ๊วมันจะเป็นรสชาติยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำออกมาอร่อยมากนะครับก็ฝากติดตามด้วยจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้ครับ
อ่ะจะฝากไหมแบรนด์ซู
จะ go inter ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับจะ go inter ครับก็หนึ่งในเป้าหมายปีนี้ครับก็จะพาสุรีไปตลาดต่างประเทศให้ได้ครับก็จะพยายามทำ อะไรกันครับเนี่ยชิ
โอเคค่ะ
ครับ
ฝากกับให้ได้สับหน้า
อ๋อไม่ต้องซับแล้วครับจะเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วหมายถึงว่าไม่ต้องซับ
อ่ะ go inter ไง go inter ไง
แล้วครับใกล้
go inter ก่อน
<laughs> ครับฝากอะไรอ่ะพี่
บอกว่า
เราจะ go inter ไง
จะ go inter แบบ
อ๋อ ฝากครับ
เมื่อไหร่
ฝากแบรนด์ซูรีด้วยครับ
ประเทศอะไรคะพอบอกได้ยัง
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับก็
โอเค
ไม่บอกหรอกแหมเอียงหูเลย <laughs> ครับก็รอติดตามครับก็พยายามเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปีนี้แล้วก็ทีมพยายามกันอย่างมากครับที่จะผลักดันให้ไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับผมยังไงก็ฝากแบรนด์ซูรีด้วยนะครับ
ก็อยากฟังไง
และที่สำคัญก็ฝาก Juvelook ด้วยนะครับขอบคุณ Juvelook มากๆนะครับที่ให้เกียรติของผมมาเป็น Brand Ambassador ครับ
โอเค
สับหน้าก่อนสับหน้าก่อน